ทำเค้กมะพร้าวอ่อนสูตรนึ่งกินกันสูตรนี้ทำง่ายอร่อยหอมนุ่มฟูไม่มีเครื่องตีไข่ผสมแป้งก็ทำได้ไปทำกัน แป้งสาลีอเนกประสงค์ 150 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม ผงฟู 7 กรัม เกลือ 1 ใน 4 ช้อนชา คนผสมให้เข้ากัน ตามด้วยไข่ไก่เบอร์ 3 3 ฟอง กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา น้ำมันรำข้าว 30 กรัม คนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ตามด้วยกะทิ 100 ml คนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งเลยค่ะ จนเป็นเนื้อเนียนๆ ส่วนผสมเนียนเข้ากันดีแล้วใส่เนื้อมะพร้าวสับลงไป 50 กรัม สับให้ละเอียดหน่อยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันไปเตรียมใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์ของเบลนะคะ ถ้วยอลูมิเนียมเบอร์ 3219 ถ้วยกระดาษเบอร์ 3217 ใส่ขนมลงไปให้ได้ 90% ของพิมพ์ได้เลยค่ะ แล้วก็ตกแต่งหน้าขนมด้วยมะพร้าวอ่อนนะคะ ปริมาณตามชอบได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเตรียมนึ่งกันค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ น้ำของเราต้องเดือดจัดๆแบบนี้นะ ก่อนนำขนมขึ้นไปนึ่งค่ะ เราจะนึ่งไฟแรงนะคะ ทั้งหมด 13 นาที เวลาการนึ่งขึ้นอยู่กับขนาดพิมพ์นะคะ ถ้าพิมพ์ที่ใหญ่กว่านี้ก็จะนึ่งนานกว่านี้นะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์นะคะ ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ